ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง บริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่นะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจสัตว์และพืชที่พบในบริเวณต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวนักเรียนเตรียมใบงานขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลย อ่าคราวนี้บริเวณแรกที่เราจะไปสำรวจก็คือ บริเวณสระน้ำนะครับ อ่าเราจะเห็นสัตว์มีมีอะไรบ้างครับ มี หอย มีกุ้ง มีปลา แล้วก็มีกบนะครับ ส่วนพืชที่เราพบในบริเวณสระน้ำก็คือ ต้นธูปฤาษี สาหร่าย แล้วก็บัวอ่าคราวนี้เราไปดูการทำใบงานกันเลยนะครับอ่า เรามาดูนะครับ ให้นักเรียนบอกชื่อสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่บริเวณต่อไปนี้นะครับอ่าบริเวณที่เราสังเกตก็คือ บริเวณสระน้ำนะครับ สัตว์ที่เราพบได้แก่อะไรบ้างครับ กุ้ง หอย ปลา แล้วก็กบครับ ส่วนพืชที่พบได้แก่อะไรบ้างครับ บัว ต้นธูปฤาษี แล้วก็สาหร่ายนะครับ บริเวณต่อไปที่เราจะไปสำรวจนะครับ ก็คือบริเวณสวนหย่อมนะครับ ในสวนหย่อมเราจะพบ สัตว์ก็คือ กระรอกแล้วก็ผีเสื้อครับ ส่วนพืชที่เราพบก็คือต้นหญ้าแล้วก็พุ่มไม้นะครับ เรามาดูการทำใบงานกันเลยนะครับบริเวณที่เราสังเกตคือ สวนหย่อมนะครับ สัตว์ที่พบได้แก่กระรอกแล้วก็ผีเสื้อนะครับ พืชที่พบได้แก่ หญ้าแล้วก็พุ่มไม้นะครับคราวนี้เรามาดูสรุปนะครับ สรุปสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในแต่ละบริเวณจะเป็นยังไงอ่าเมื่อกี้เราดูที่บริเวณสระน้ำกับบริเวณสวนหย่อมสวนหย่อมนะครับ เราจะพบว่า สัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในสองบริเวณนี้จะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือสัตว์ที่และพืชที่อาศัยอยู่ในแต่ละบริเวณจะ แตกต่างกัน ก็คือในแต่ละบริเวณเนี่ยเราจะพบพืชและสัตว์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าคราวนี้แบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งนะครับใบงานอีกหน้าหนึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องที่อยู่ของสัตว์และพืชนะครับ ให้นักเรียน โยงเส้นบริเวณที่เหมาะสมกับสัตว์และพืชให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ